มุมนั้นค่ะ ของหม่อมพิสมัย
ขอบคุณมากนะคะ
ผมว่าผมเจอแล้วครับ
เอกสารฉบับนี้ฉบับเดียวสามารถพิสูจน์ตัวตนท่านปู่ได้เลย
แม่จะคุยกับพ่อเรื่องยื่นเอกสารนี้กับวัง
ค่ะ
โอ๊ย เหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนเดินมาเป็น10 บ้านแล้วยังไม่เจอสักหลังเลย เอาวะ ลองดูบ้านนี้อีกหลังนึงแล้วกัน ทานโทษนะคะมีใครอยู่หรือเปล่าคะ
เฮ้ย มีใครอยู่ข้างในวะ
อุ๊ยอีบ้าพูดจาอะไรอะช่วยดูการแต่งตัวพวกเราด้วย สวัสดีค่ะ
มาหาใครจ๊ะ
ที่นี่ใช่บ้านหม่อมพิสมัยหรือเปล่าคะ
ใช่จ้ะ แต่เขาขายให้เจ้านายฉันแล้ว
อ๋อค่ะคือพอดีดิฉันนัดกับคุณอัมพาแล้วก็คุณหนูขวัญตาไว้นะคะไม่ทราบว่ายังอยู่ข้างในกันหรือเปล่าคะ
เขาไปแล้วจ้ะ
เอ้า
ไปเมื่อตะกี้นี่เอง ตามไปก็ยังทันนะ
เขาไปทางไหนครับ
ทางนั้นจ้ะ
ขอบคุณมากนะคะ
จ้า
เอกสารของหม่อมพิสมัย อยู่กับใคร
มั่วแล้ว อยู่เฉยๆอยากตาย
อยู่กับเธอหรือเปล่า
หรือเธออยากให้แม่เธอตาย
อย่าลูก ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ เราค่อยหาทาง
ดูให้แน่ใจสิว่าใช่ของจริงหรือเปล่า
เป็นอะไรไหมคะ
เป็นไรไหมครับ
จะกอดเธอเอาไว้ และจะยื้อเอาไว้ ไม่ว่าต่อไปจะร้ายหรือดี วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ เรายังคงมีกัน ถ้าหากในบางครั้ง สิ่งที่ฉันคาดหวัง อาจดูเหมือนทำร้ายหัวใจเธอ ฉันขอโทษ ฉัน